ไปเลย
นะแผ่นไม้ไม่เล่นก็
แผ่นไม้ไม่ยอมเล่นซอมบี้ แผ่นไม้กลัวเป็นซอมบี้
ปกติเป็นซอม
เพราะแผ่นไม้เป็นอยู่แล้ว ป้า สูด แหมอยู่ด้วยกัน
โอ้โหเตรียมตีกันเลย
โอ้ยค้างเอ้ากูเป็นผี เออ เอามุดดิน
ไปเป็นกับดักไปเป็นกับดักยิงยิงยิง
เอายิงเราไม่โดนด้วยวู้ฮู้กดอะไรต่ออ่ะ ต้องกดอะไร
สเปซบาร์
กดเลยนะ
สเปซบาร์
อ๋อ แดกเลย แดกเลย
เออ อ้า
แดกเลย มันเป็นผีจะเอ๋นี่เอง เดี๋ยวแล้ววะ เอาอีป้า เอาดำดิน
ป้าโดนหลังคาอยู่ เอ้ผีแดนได้
แดน
เอ๊ะ
เอามีคนเป็นผีแล้วใครวะเอาเอาเอา ไม่อุ้ยโดนขย้ำขยี้ดีแบน ทีเดียวอ้า อีแอ
ป้าแข่งแล้ว
คุณระเบิด แดนซ์
ผีโหดมาก
แหมเจอพี่แอดแล้ว เดี๋ยวแม่งไอ้สองคนนี้แม่งเป็นผีกันเองนี่แหละ เออ พุ่งใส่แม่เลย
งอมงอมงอม
งมงมงม เออ เออ เฮ้ยทำไมหลบได้วะ นี่เจอผีวิ่งข้างมั่งใครจะไปโง่อีก
วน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 
เออ
ได้
เยอะ หนีแล้วบิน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 
ว้าว เออ เอาป้าไปไหนอ่ะ
อยู่ข้างบน
เอ้าเฮียไอ้ฆ่าอีวูฟเลยเนี่ย
ตามล่าไปแล้วเอ้า
เห็นไหมบอกแล้วไม่ต้องมีอะไรยิงปลาบอลฮิมงหิมา
เหมือนมันจะมีของทำให้คนกลายเป็นนี่ด้วยนี่ผีกลายเป็นคนด้วยใช่ป่ะ
ยิงไว้ก่อนยิงไว้ก่อนยิงไว้ก่อนนี่นะ ปลามาบูบ บูบ
เออป้าโฉบ
โดนปลาถลาย
เอ้าเป็นมัมมี่
เป็นอมูมู
คนเจ็ดแต่ป้ามันจะเต้น มันยังอุตส่าห์ใจดีมี
อ้าวนั่น
อ้าว
องุ่นน้อง
มันยังอุตส่าห์ใจดีเนาะมีท่าเต้นให้ผีด้วย เหมือนอีป้าจะเป็นนะ
ป้าเป็น
อีป้าเป็น
ป้ามาแล้วลุม
มาแล้ว อุ้ยน้ำแข็งอุ้ยคนเร็วเลย
เอ้าโดนเลย
อุ้ยเดียโดนกัด
Help me No เออบูบ
อ้าววายทำไมเดียทำอย่างนี้ เออโดนข่มขืนโดน
ง งง
อ้าว อุ้ยมีวางกับดักด้วยอุ้ยฟันแข็ง
กะผิด
อย่าเข้ามาแล้ว จัดแดน
เอ้ยเต้นเต้น เออเนี่ยได้คะแนน
ได้ห้าร้อยเลย